วันที่ สิบสี่ นี้นะครับ ตัวเกมจะมีกิจกรรมในการแจกเจ้าหุ่น Blazer Rank S นะครับ ตัวนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะว่าเป็นหนึ่งในหุ่น Mechanic ที่ดีมากที่สุด หนึ่ง ตัวเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Mecharashi นะครับ ก็กิจกรรมนี้จริงๆมีการประกาศมาใน Fanpage เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็พอมาดูข้อมูลแล้วเนี่ย เฮ้ยหุ่นตัวนี้มันห้ามพลาดจริงๆนะสำหรับเจ้าตัว Blazer แล้วเดี๋ยวในวิดีโอนี้ก็จะแบบเอ้ยให้เพื่อนๆแบบเตรียมตัวกันด้วยนะครับสำหรับการจะลุยตัวกิจกรรมตัวนี้ด้วย เดี๋ยวจะมีพวกรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับที่แบบเอ้ยเพื่อนๆต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับขอฝากกันด้วยนะครับสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับร้าน Elastic Shop เป็นร้านที่รับเติม Mecharashi ในราคาที่ถูกกว่านะครับผมแล้วก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนเพราะว่าร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจจากทางร้านที่สามารถเติม Mecharashi ในราคาที่ถูกกว่าด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยสำหรับร้าน Elastic Shop นะครับผมได้ใส่ Facebook ไว้ด้านล่างเลยนะครับเอาละครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเจ้าตัว Blazer Rank S เนี่ยมันถึงเจ๋งมากนะแล้วก็ตัวกิจกรรมนะครับจะเข้ามาวันที่ สิบสี่ นะครับเวลาน่าจะบ่ายสองโมงเวลาไทยนะครับก็เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้กัน เงื่อนไขคือการเคลียร์เจ้าตัว Clearance Ops นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเก็บหลอดพลังงานเอาไว้เยอะๆนะทุกคนเพราะว่าการเคลียร์ Clearance Ops เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับแต่ถ้าผมคิดว่าอันนี้คือเดาๆไว้ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวกิจกรรมเนี่ยจะมีระยะเวลาในการเก็บเนี่ยอยู่ประมาณสองสัปดาห์นะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฟาร์มตัวนี้เก็บเอาไว้ด้วยทำไมตัวนี้ถึงสำคัญนะหรอเดี๋ยวเราลองมาดูใน tier list กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าใน tier list ของหุ่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยเพราะว่าเพื่อนๆถามกันมาค่อนข้างเยอะในวิดีโอที่แล้วนะครับอ่าสำหรับ Metal Storm นะเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับอ่าก็คือชื่อของมันเนี่ยคือจริงๆแล้วชื่อของมันคือ Blazer เนาะอ่าแต่ว่าพอเราแปลภาษาอังกฤษในหน้าเว็บมันมันจะเขียนว่า Pioneer นะฮะก็เนี่ยตัวนี้เป็นหุ่นที่ดีมากเลยแล้วก็เหมาะกับตัวฟรีนะครับผมอย่างเซเว่นที่ให้มาอย่างเงี้ยนะครับเมลิซ่าก็เป็นในวิดีโอที่แล้วนะครับก็จะเป็นตัวละครที่มีอยู่แล้วแล้วก็เป็น mechanic ที่ดีมากที่สุดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวเลยนะครับแล้วว่าแกรนก็ใช้ได้นะกับตัวนี้แกรนก็คือตัว mechanic ที่ให้เกมที่เกมให้เรามาตอนแรกๆเลยนะตัวนี้คือดีมากๆเลยนะครับเอาล่ะมาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของตัวนี้กันนะอ่าอันดับแรกเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าเรตติ้งของเจ้าตัว Blazer นะนี่เห็นไหมฮะอันนี้คือจะเป็น Website ที่ให้ข้อมูลนะครับผมจากทางญี่ปุ่นมานะว่าแบบในเซิร์ฟเวอร์ ที่เขาเล่นกันมาเนี่ยทางทางญี่ปุ่นเขาให้เรตติ้งเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเห็นไหมเล่นได้ทั้ง เอส เอส ทั้งสองอันเลย Reload Ranking ด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าดีมากเลยนะครับเป็นอ่าเป็นอ่าเป็น เอส ที ที่เหมาะกับ เซเว่น เมลิซ่ากับแกรนนะครับเนี่ยความเจ๋งของมันคือเป็นอย่างนี้เลยนะมันสามารถให้ buff Damage Up สามด้วยนะครับมากสุดถึงสาม unit ที่อยู่ในการรักษาด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยสามารถที่ที่จะลบ buff สามารถลบ debuff ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถ heal ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับ ถ้าเกิดว่า เอช พี ของเป้าหมายเนี่ยลดลงต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวป้องกัน crit ด้วยทำให้แบบคนที่เป็น Mechanics อันนี้ก็จะแบบอึดทนถึกนะครับ ก็จะทำให้แบบไอ้อันนี้เป็นการเพิ่ม buff ให้กับทีมได้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะแอบเอาของจริงมาให้ดูกันนะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจจากตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเจ้าตัวเนี้ย Blazer เนี่ยมันอยู่ tier เดียวกันกับเจ้าตัวออโรราเลยนะครับ ก็เป็นหุ่นสำคัญนะที่แบบว่าเอ้ยเอาเอามาใช้ได้เลยอ่ะก็ผมโดยเฉพาะ ไอ ดี ผมเนี่ยจะเป็น ไอ ดี ที่ไม่มีออโรราหรือว่าเจ้าเจ้าหุ่น Mechanics เนาะอันนี้เลยเป็นโอกาสสำคัญเลยที่เราต้องเก็บมาด้วยด้วยประการทั้งปวงนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาลองดูในเกมกันบ้างว่าข้อมูลของตัวเนี้ยในเกมเป็นยังไงนะครับ จริงๆ Blazer เนี่ยอยู่กับเรามาสักพักแล้วนะ แต่ว่าแบบเอ้ยเกมแอบเนียนไม่บอกนะ นะครับ เลยเอามาแจกกันซะเลย โอ้โห ให้ตายเถอะแจกหุ่น S มาแบบนี้นะน่าสนใจมากทีเดียวนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันที่ตรงนี้นะอ่าตัวกิจกรรมนะครับ Beautiful Prologue เห็นไหมทุกคน เขาแอบใบ้แล้วว่าเขาจะแจกอันนี้นะ Beautiful Prologue นะครับ อีก สอง วันกว่าๆนะครับ ก็จะเป็นการใบ้ก่อนกิจกรรมนะครับอ่าก่อนถึง Event Period Log นะครับ เอออันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะล็อกอินห้า ห้าวันนะครับ แล้วก็เก็บชิ้นส่วนให้ครบเห็นไหม เขาเอา Blazer มาให้ดูกันนะครับ ว่าเอ้ยเดี๋ยวจะแจกตัวตัวนี้นะ แจกซะเลยด้วยนะอ่าแล้วเพื่อนๆสามารถกดแชร์ตรงนี้ได้นะครับอ่าพอเมื่อสะสม puzzle ครบแล้วนะครับ แล้วก็กดแชร์นะอ่าก็จะได้คริสตัลมา ห้าสิบ แล้วการล็อกอิน ห้า วันตรงนี้ก็คือจะได้ตั๋วอ่าตั๋วหุ่นมา สิบ อันด้วยนะครับ อันนี้แจกนะอ่าอย่าอย่าอย่าลืมนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของหุ่นกันข้างในเกมนะครับ นี่นะฮะ นี่ตึ๊บข้อมูลในเกมนะสำหรับ Blazer เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมยังไม่มีสักกระชิ้นเลยนะที่ที่ Skynet นะครับอ่ะก็ เอส ที ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่านี่นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ก็จะมีเนี่ยผมยังไม่มีทั้ง สองตัวเลยนะครับ Bluebird เนี่ยมี Blazer ใช่ไหมออโรล่ากับ Blazer เนี่ยผมยังไม่มีนะ ถ้าเราแอบมาดูที่ Blazer นะครับนี่นะฮะอ๋อ Devastator Rating ห้าจุดศูนย์ เลยนะครับเนี่ย Rating ดีมากนะแล้วก็ Blazer เนี่ยข้อมูลของมันนะครับเนี่ยเป็นหุ่นที่เอ่อเป็นหุ่น mechanic นะครับเหมือนเหมือนป้อมปราการเคลื่อนที่เลยเนาะ <laughs> ดีไซน์มาสวยทีเดียวนะครับเนี่ยอันนี้คือความสำคัญนะ coordination unit อันนี้นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีชิ้นส่วนครบนะครับ ก็จะได้เอ่อ active repair นะครับ up to สาม เลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องแบบเริ่มมาปุ๊บ แต่อันนี้เดาว่าน่าเริ่มมาปุ๊บน่าจะได้เลยไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ชิ้นส่วนมาครบทุกอันอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเราน่าจะ <coughs> เราน่าจะได้เห็นมันแบบไอ้นี่เลยอะนะครับ เดี๋ยวผมแอบแอบแอบดูตัว ranking นิดนิดนิดหนึ่งได้ได้ไหมแอบดูปุ๊บอันนี้นะครับเนี่ย H อันเนี้ยทีเด็ดเลยนะครับ เพิ่ม damage up สามนะคือเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับให้กับ เป้าหมายที่มีการ repair ด้วย เพราะฉะนั้นแบบว่า repair แบบโมโมตัวตัวก็ได้นะ <laughs> repair เพื่อใส่ buff ก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ อันที่สอง repair mod นะ อันนี้ก็เพิ่มปริมาณการ heal สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ลบ debuff อ่าหลังจากทำการ repair ไปด้วยนะเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับ อันนี้ก็จะไปใช้กับน้องเซเว่นได้ด้วยใช่ไหมน้องเซเว่นก็จะแบบมีมีความสามารถในการแบบเอ้ยซ่อมแล้วก็ลบ debuff อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้แบบว่าเขาไม่มีไอ้นี่ให้เราให้เราดูล่ะ ตัวที่เป็นแบบอัปเกรดตามเป็นขั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยปุ๊บอ่าอันนี้ก็ได้แบบ coordination unit อะไรเงี้ยเนาะเอออันนี้ coordination มันน่าจะได้มาแต่แรกอยู่แล้วนะคิดว่านะครับ เนี่ยก็แบบเอ้ยเห็นไหมมีการให้ buff damage ได้ด้วยนะแล้วก็แบบโอ้โหเอาเรื่องมากเลยนะ แล้วก็หุ่น mechanic เนี่ยมันเจ๋งมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าแบบเทียบกับพวก Road Runner หรืออะไรที่เรามีในช่วงแรกๆนะเนี่ยฮะอันนี้คือ Road Runner นะเนี่ยนะอันนี้นะครับ อ่าผมก็ใช้อันนี้อยู่อ่าถึงเวลาที่น้องเซเว่นที่เขาแจกอ่ามาฟรีเนี่ยจะได้ใช้ละ ก็เหมาะกับเซเว่นด้วยนะ กับเมเมลิซ่าและแกลนตามสำรวจเลยนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนที่เราเราจะไปเราแอบมาดูออโรรากันบ้าง อันนี้ต้องอันนี้ก็ต้องเปิดเปิดสุ่มเอานะครับรีรีรีหุ่นเอา ซึ่งแบบอาจจะต้องหลุด rate มานะ ก็เก็บได้ค่อนข้างยากอยู่นะออโรรามีอะไรบ้างเนี่ยครับ มีอ่า lamination unit นะครับอ่าหลังจาก repair ได้ไหมอ่าก็ ก็จะเพิ่ม เอช พี cap ให้ด้วยนะ อันนี้แบบเป็นข้อดีของ Aurora นะครับ ก็แบบว่าอ่าถ้าเกิดว่าแบบอ่าทำการแบบซ่อมแล้วก็เกินอ่าเกินขีดเกินขีดที่ heal ได้เนี่ยก็จะเพิ่ม เอช พี cap สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย Mass Repair Mod นะครับ เมื่อทำการซ่อมนะครับผมจะเพิ่ม Repair Amount สิบแปดเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็มีการป้องกันถึง Active Skill Disable นะครับเนี่ยมันก็แบบมีมีความเจ๋งในแต่ละอันนะครับ แล้วก็เนี่ยป้องกัน Crit Rate ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยอะไรเงี้ยนะ ก็อันนี้ไหนๆเกมก็แจกแล้วนะอ่าก็ต้องเตรียมตัวกันไว้ให้ดีสำหรับนี่เลยนะครับอ่าสำหรับเจ้าตัว Blazer เลยนะ อันนี้ดีมากๆจริงๆ ก็เพราะว่าผมก็หาเจ้าหุ่นที่เป็น mechanic ที่มีคุณภาพอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ต้องเก็บเลยนะครับอ่าก็จะต้องมาเล่น Clearance Off นะอ่า Clear Clearance Off ก็คือเขาก็จะให้เราแบบเหมือนกับแบบแอบกึ่งๆฟาร์มอาวุธไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ก็ ในผมไม่แน่ใจว่าการกด sweep เนี่ยมันจะนับไหมอ่าแต่ว่ามันก็ควรจะนับในกิจกรรมอะเนาะเออเมื่อก็เราก็มี tips นะครับผมในการแบบ sweep ด้วย energy ต่ำนะครับผมอยู่ในวิดีโอที่แล้วด้วยอ่าเดี๋ยวเราลองดูการการนับของของเกมกันก็แล้วกันว่าในในกิจกรรมว่าเขาเขาจะนับยังไงนะครับกับอีกแบบนึงอ่ะพยายามเคลียร์นะครับผม clearance off อ่ะให้ได้ในปริมาณที่แบบ turn น้อยน้อยที่สุดอะไรแบบนี้เราก็จะประหยัด energy กับได้ของที่ drop ที่ดีไปไปด้วยนะครับ ก็เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเตรียมตัวกันไว้เลยนะครับสำหรับอ่ากิจกรรมต่อไปนะครับผมเพื่อเตรียมได้รับหุ่น Blazer นะครับผมตัวเด็ดตัวตึงตัวนี้เลยนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนทุกคนสนุกกับ Mecharashi นะครับผมแล้วเดี๋ยวพอกิจกรรมมานะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Pioneer เนี่ยมันจะเด็ดสลติจะแค่ไหนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ของเรานะก็สามารถกดติดตามช่อง Two Noobs ไว้ได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถสนับสนุนช่อง Two Noobs ได้ผ่าน Super Thanks นะครับผมหรือว่าจะสมัครสมาชิกก็ได้นะครับเรามี sticker น่ารักน่ารักกับมีเจ้าตัวเพชรนะที่เป็นเครื่องหมายแทนสมาชิกไว้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับก็วันนี้น่าจะเท่านี้สำหรับเจ้าตัว Blazer นะครับอย่าลืมเก็บกันนะอันนี้สำคัญมากเลยแล้วก็ดอง Energy กันไว้เยอะๆนะ <laughs> อันนี้ต้องใช้จริงๆนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย